มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขมคอขึ้นมาทันที กิจกรรมปาอึใส่ดวงฤทธิ์รับผิดชอบคำพูดการเมือง จากกรณีที่นายดวงฤทธิ์บุญนาคสถาปนิกและนักออกแบบชื่อดังสมาชิกกลุ่มแคร์เคยทวิตข้อความประกาศ ถ้าเพื่อไทยจับมือพรรคพลังประชารัฐผมจะยอมให้เอาขี้ปาหัว และต่อมายังได้ยืนยันว่าแฮชแท็กเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลเท่านั้น ไม่มีการเปลี่ยนขั้วสลับข้างไปจับกับพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอน เลิกปั่น เลิกฝันเพ้อเจ้อกันได้แล้วนะครับ ผิดไปจากนี้ ผมให้เอาขี้ปาหัวอีกรอบ พร้อมย้ำพูดคำไหนคำนั้น ล่าสุดเมื่อเวลาบ่าย 3:14 นาทีวันนี้นะคะ นายดวงฤทธิ์ได้จัดกิจกรรมปาขี้ขึ้นที่ซอยแจ้งวัฒนะ 1 แยก 6 ค่ะ โดยให้ใช้อึทั้งหมด 11 นาทีนะคะปาไป 11 นาที พร้อมกับมีการแจกเอกสารจดหมายจากดวงฤทธิ์บุญนาค เพื่อชี้แจงเหตุผลของการจัดกิจกรรมว่า เหตุผลในการลงมือทำสิ่งนี้ก็เพียงเพื่อให้ตัวผมยังเท่ากับคำพูดของผม นอกจากนี้นายดวงฤทธิ์ยังบอกอีกว่าตัวเองไม่ได้ทำสิ่งนี้จากจุดยืนทางการเมืองหรือว่าความแค้นเคืองใดๆ แต่ต้องการแสดงออกเพื่อรักษาไว้ซึ่งอิสรภาพในการเป็นอิสรภาพในการแสดงออกของผม เพราะผมเองได้พูดในสิ่งที่ผมเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่ามันจะเกิดขึ้น เพียงเพราะผมอยากให้มันเกิดขึ้น และเมื่อมันไม่ได้เกิดขึ้นในวิธีที่ผมคาดหวัง ผมเองก็ผิดหวังเช่นเดียวกับผู้คนทั้งหลายเช่นกัน ในจดหมายจากดวงฤทธิ์ยังบอกว่าในวิธีที่ผมมีอิสระในการแสดงออกและการแสดงออกของผมมีผลกระทบกับผู้คนหลายคนที่ตัดสินใจลงมือทำบางอย่างอันมีเหตุมาจากสิ่งที่ผมพูดเชื่อว่ามันจะเป็นจริง เมื่อมันไม่ได้เป็นจริงเช่นนั้นก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พูดออกไปในเงื่อนไขที่สร้างด้วยคำพูดที่ตัวเองพูดจึงต้องลงมือทำให้สอดคล้องกับคำพูดในวิธีที่ยังทำให้ตัวผมยังคงอยู่ได้ในฐานะของคำพูดของผม เป็นวิธีเดียวที่ยังทำให้ผมยังมีอิสระในคนที่ผมเป็นอยู่ ขณะเดียวกันจดหมายของดวงฤทธิ์นะคะระบุเพิ่มว่าทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมช่วยเหลือผมในการแสดงออกครั้งนี้ล้วนได้ทำความเข้าใจอย่างชัดเจนในเหตุการณ์การลงมือทำในครั้งนี้มิได้มีเหตุมาจากการเมืองหรือความไม่พอใจใดๆทุกคนที่มีส่วนร่วมในการแสดงออกนี้ด้วยเหตุเดียวก็คือการสนับสนุนผมเพื่ออิสรภาพในการเป็นของผมอิสรภาพในการแสดงออกของผมและต้องการให้ผมยังคงอยู่ในฐานะคำพูดของผมสุดท้ายนายดวงฤทธิ์นะคะได้ขอบคุณในความเข้าใจค่ะ และความห่วงใยที่ทุกคนมีให้ และขอบคุณในความเข้าใจของผู้คนที่อยู่รอบตัว ที่สนับสนุนการแสดงออกครั้งนี้ด้วยความเข้าใจ ในความสำคัญของคำพูดที่มีต่อตัวเองและความสำคัญของคำพูดต่อผู้ให้กำเนิดอยู่ในใจของผู้คน การแสดงออกของผมในครั้งนี้ไม่ใช่การจำนนต่อสถานการณ์ แต่เป็นการแสดงออกด้วยยินดีในวิธีที่ผมจะได้ลงมือทำสอดคล้องกับคำพูดของผมเอง และจะทำให้ผมกลับมาเป็นตัวผมเองที่ครบถ้วนสมบูรณ์อีกครั้ง และยังคงไว้ซึ่งอิสรภาพที่เป็นอิสรภาพที่จะทำให้คนที่ผมเป็น และนั่นเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ สิ่งเดียวที่ประสงค์ในเจตจำนงเสรีของชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ